แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตประกันรายได้ข้าว ปีการผลิต 2563/64 งวดที่ 19 รับชดเชย 4 ชนิดข้าว ข้าวเปลือกหอมไม่ได้เนื่องจากจบฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 19 ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยววันที่ 8-14 มีนาคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้นะคะ ราคาประกันนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,812.13 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,721.59 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 10,982.02 บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ 11,366.23 บาท ราคาชดเชยนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,187.87 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 278.41 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 16.98 บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 633.77 บาท ทั้งนี้กรมการค้าภายในได้แจ้งปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิดที่ใช้คำนวณในการรับชดเชยประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 ไว้ดังตารางนะคะ ข้อมูลผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิดเฉลี่ย 3 ปี ระหว่างปี 2560/61 ถึง 2562/63 จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.นะคะ ทีนี้มาดูการคำนวณราคาประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตัวอย่างการคำนวณงวดที่ 19 เป็นข้าวเปลือกเหนียวนะคะ 1. ราคารัฐบาลรับประกัน 12,000 บาท ลบราคากลางตามประกาศ ก็จะได้ 12,000 ลบ 11,366.23 เท่ากับ 633.77 บาท นำไปคูณกับ 391 ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ 633.77 คูณ 391 จะได้เท่ากับ 247.804.07 บาทต่อไร่นะคะ ลงทะเบียนกี่ไร่ให้นำไปคูณ สมมติว่าลงไว้ 10 ไร่ จะเป็น 247.804.07 คูณ 10 เกษตรกรจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างในงวดที่ 19 รวม 2,478.040.7 บาท เกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินว่าธ.ก.ส.โอนแล้วหรือยังนะคะ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปหรือผ่านแอปพลิเคชันธ.ก.ส.
A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศ